สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงสักพักใหญ่แล้วนะคะ ก็มานั่งคุยกับคุณย่าพานะคะ ถามข่าวถามข่าวนะคะ ถามข่าวถามข่าวลูกชายคนเล็กมานะคะ ป้าก็ได้เอาฟืนมาด้วยนะคะ นี่นะคะ ฟืน โยนลงตรงนี้เลยนะคะ ฟืน เอามาออยไฟพ่อแม่พี่น้องปองปลายฟืน ได้มากระสอบหนึ่ง อันนี้ก็กระสอบนี่ก็ใกล้สิเบิดแล้ว นอนมอมอแม่แม่อยู่ลูกคนน่ะ เอ้ย กินอิ่มแล้ว ย่าพาต้มปลานะคะ ต้มปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนอน นอนแอ้งแม้งอยู่โอ้ยน่ะ ลีโอเอ้ย โอ้ อันนี้ก็กาบหน่อไม้ กาบหน่อไม้ ย่ามาจากไหนเนาะ นี่นะคะ ป้าอรกำลังแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมขี้เหล็ก แกงอ่อมขี้เหล็กใส่หนังเค็มมื้อนี้ ใส่ไข่มดแดงพร้อมพอนะ หัวหอมพร้อม เตรียมล้างไม้ล้างมือเด้อ คุณ FC สุผู้สุคนเลย เมนูมื้อนี้ แกงขี้เหล็กนะคะ ใส่หนังเค็ม แล้วก็หัวหอม แล้วก็ไข่มดแดงนะคะ นี่นะคะ คุณ FC พุ่นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย ได้มาแต่ไสก็แม่หน่อไม้นะแม่ มาแต่เฮือนลุงเสือบ่ โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้น้ำหมอกบ่ หรือว่าจั่งใด
ไม้มันออกเนาะ
อ๋อ อ๋อ หน่อไม้เลี้ยง
ฝนตกแต่มันก็ออก
อ๋อ
หดน้ำหดใน มันเมื่อไหร่มันก็คงหมด
กิน
โอ้ย หุงข้าวบักหลายนะ
มาค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะคะ แกงขี้เหล็กนะคะ นี่ก็ปิ้งไก่อุ่นแล้วนะคะ ปิ้งไก่อุ่นเรียบร้อยแล้ว ก็แจ่วบองนะคะ แจ่วบอง นั่นก็นึ่งปลา ย่าพากำลังตุ้ยแกงขี้เหล็ก มาเด้อ มาเด้อ ปาดเป็นตะกินแท้ข้าวหุงอีโพแม่
อืม
กินข้าวหุงนะอีโพก่อนนะ สีดำอุ้มทุ่มอยู่พ่อแม่พี่น้องปองไป กินข้าวหุงนะอีโพก่อน กินก็แกงหน่อไม้โอ้ยแกงงันขี้เหล็กเว่าพิษพ่อแม่พี่น้องปองไป มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงกับปู่ผ่องย่าพานะคะ ห้อง FC กินข้าวในยา ยุงแห้งบ่มื้อนี้
เอาก็หิวตัวเนาะ
บ่ โอ
มาเด้อมาเด้อ
้ย ลูกชายหลามาหาเป็นจั่งใดลูกชายหลามาหา
ถ้าหลานมาหาก็สิจังได
เพิ่นพาเพิ่นได้หยังมาต้อนมาฝากให้เจ้ากินแหน่
แต่ปิ้งไก่แน่แล้วก็โอ้มันกิน
บ่โอ
กาแฟ
้ โอ้
มาเด้อมาเด้อ ให้ห่อนไหล
มาเด้อมาเด้อสุผู้สุคนเลย กินข้าวน้ำยาผ้า
ยังห่อน
กินข้าวน้ำยาผ้าเด้อยาผ้าปูพองกำลังกินข้าวกับแกงขี้เหล็กสดฮ้อนๆ
มาทุเรียนน้องเว้นเจ้าได้กินอยู่บ่ บ่กินเบิดบัวเดียว
ก็ได้กินผู้ละบัวหั่นบ่
มันซื้อมาสามอัน
เลยเนาะมอเตอร์ไซค์มันยังรถมอเตอร์ไซค์ นั่นอยู่อันนั้นหนึ่ง
โอ้
เอามาขึ้นนะ
โอ
มันเด็กมัน้ นะ
เราเมื่อคืนเสร็จ
เออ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 
เปิดบ่อขึ้น
ทุเรียนน่ะบ่โห โอ
ไปกิน้บัวหนึ่ง
เพิ่นเอาให้สามบัวบ่
สองบัว
โอ้ เอาเจ้าสองเจ้าได้กินเบิดอันหนึง กินกับข้าวเนาะแม่เนาะ
ละมันจนเล็ดนั่นละข้าวปอกมา
เห็นอยู่นั่งกินหมักม่วงกับลูกชายหลาอยู่เว้ยแม่ใหญ่พาเพิ่นคือกินหมักม่วงคักแต่เพิ่นสิบ่ย้านท้องเสียบ่
เออ มองมันเนาะ
ข้อยเปิดเบิ่งคลิปป้าแตนลุงพลป้าแตน จ้วยเอาจ้วยเอาอยู่
มองอัน มัน
กับลูกชายหลาเพิ่น
ขุนนะ
ลูกชายหลาเพิ่นประจำน้ำจิ้มอยู่บัดยายพาบัดกัดเอากัดเอาอยู่ บ่ย้านท้องเสียบ่แม่ใหญ่อันนี้ข้อยว่า
แซ่บได้ล่ะ มองมันเนาะ
อยู่ไสต้นใดล่ะแม่
เอาอยู่วัด
บ่
ไม่คุณละเอาไปวัด
อ๋อ ข่อยสิเก็บอัน มะขอกมะเขือมะถั่วมะแตงไปอัน ขอนำลุงใหม่อยู่ ลุงใหม่แล้วมีหมกม่วงมันแซ่บแซ่บ
สิอึดมันจะก็ได้
ข่อยสิไปแลกเอาของเพิ่นมากิน เพราะว่าของเฮาบ่มีเด้สมกม่วงมันแม่
ไปด้วยในตู้
อยู่ไสเบิดแล้ว
เอาไปแลกเอามาให้กูมัน
เบิดแล้วข่อยไปกินเบิดแล้ว ข่อยกินสองมื้อแม่ บักม่วงสี่ห้าหน่วยนี่ล่ะข่อยไปนั่งฝานกินเบิดสองมื้อข่อยนั่งกินฝานกินน่ะ บักม่วงมัน แต่ว่าของเราเนี่ยมันบ่มันสู้ของลุงไหมบ่ได้ ของลุงไหมน่ะมันคักแซ่บ
ต้นเฮือนอยู่แล้วก็มีค่ะ
บ่
ต้นนี้ไง
บ่ ได้โอวัลตินว่าติ ของอีโพโอนติน ของเจ้าก็โอนติน โอ้ ซองแดงกับซองเขียวอ่ะ
ซองเขียวกับซองแดง ของประตูพัง
โอ้ ของยายอะซองสีเขียว อ๋อ ก็ธรรมดาเนาะ ซองของปู่ผ่องนี่ก็ต้องเป็นสีแดงอยู่แล้ว คล้ายๆ กับอันกาแฟนี่แหละ ของผู้ชายกับสีแดง ของแม่หญิงกับสีเขียวจังซี้นะ
เขาเจ้าก็เบื่อเนาะ กินแต่ไก่ แนวเขาบ่เฮ็ดหยัง เขาได้เฮ็ดแต่ในโทรศัพท์ ก็ได้เอาแต่คลิป แต่ว่าอยากปิ้งปลาก็มีผู้ปิ้ง
มันก็ถือกิน
มาค่ะทุกคน มากินข้าวแลงกับปู่ผ่องย่าภานะคะ กำลังพากันซดใหญ่เลย น้องแหม่มก็ยังบ่มามื้อนี้ เฮ็ดงานซะบ่มื้ออื่นนี่ คันว่าเป็นวันเสาร์ก็ได้ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวแลงก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ